ต้มไข่ยังไงไม่ให้เปลือกมันแตกต้มให้ไข่มาสวยๆด้วยเทคนิคแบบใหม่ๆนี่ก็คือเอาไข่ใส่น้ำใส่ไว้ในถุงหิ้วเรานี่แหละ น้ำเดือดแล้วมาเลย เอาเกลือใส่ปกติแหละไม่มีอะไร ใส่ไปเพื่ออะไรรู้ไหมเกลือเนี่ย <coughs> ไปช่วยเขาอีกทางหนึ่งเพื่อไม่ให้เขาแตกไงเวลาต้มมาจะได้สวยให้น้ำเนี่ยเกิดความหนาแน่นไข่เขาจะได้ขยายตัวไม่ได้ นะแล้วก็เจาะรูไว้เจาะรูก่อน เจาะรูให้เขาหน่อย แค่นี้เองแล้วเราก็หย่อนลงไป เนี่ยหย่อนลงไปเสร็จแล้วก็จับเวลาเลย6 นาที 40เพื่อให้ไข่ข้างในเขาเหมือนเป็นยางมะตูมด้วย ปกติ ใส่น้ำส้มแล้วมันก็ยังแตกนะมาเจอวิธีนี้รู้สึกมันได้ผลที่สุดเลย <laughs> โอเค ครบแล้ว เราก็จะยกขึ้นเลย เอ้ยเป็นไง ยกขึ้นมาเลย ร้อนจ้ะ <laughs> โอเค เห็นไหมเดี๋ยวเจาะน้ำออกก่อน เรามาดูกันว่ามันแตกไหม วิธีต้มไข่ไม่ให้มันแตก <laughs> เห็นไหม <laughs> โอ้มีร้าวนิดนึงแต่ก็ไข่มันไม่ได้ทะลักออกมาไงเพราะฉะนั้นเวลาปอกมันก็จะยังสวยอยู่เท่านี้เองก็เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เทคนิคดีๆวิธีต้มไข่ไม่ให้แตกสวัสดีครับ